มาพี่มามาพี่เร็วมาพี่เร็วมาพี่เร็วอามามาไปเร็วหมามีพาไปขึ้นรถไปบ่ไปเร็วไปขึ้นรถไปไปไปลูก
เมื่อแม่ต้องการอุ้มลูกครับ
จับมือ
เมื่อแม่ต้องการอยากจับลูกครับ
อามามาอามามาไปเร็ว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 อย่าลีลาที่เข้ามาแล้วมามา
มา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 จับมือกันจับมือกันมา มา
มามาอย่าลีลาเร็วเร็วมาเร็วขึ้นเลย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 ไปขึ้นเลยเร็ว
มา ลองเขาไปเอามันมั้งลองเขาไปเอามันมั้ง
มามามาไป
แต่ว่ายังพูดมันไก่อันนี้โพด <laughs> พอใจ
โอ้ ยลืมมามี่ละบัดโอ้ยลืมมามี่ละบัด
อุ้ยยัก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 อุ้ยยัก
ไปกากกากละบัดไปไปมามี่พาไปขึ้นรถไปขวนขวนบัดขวนไปขวนไปไปขึ้นรถไปไปแล้วลูกโอ้ยจะมันลูกกูกินหอยกูละ